อันนี้เพิ่นก็ปลูกข้าวโพด สับแฟงเนาะค่ะเนาะเบิ่ง ปลูกหลายคักหลายแน่พี่น้อง ปื๊ดเท่านั้นมั้งปลูกระบบน้ำหยด เกิดดีคักว่ะ นี่ปลูกแฟงสับข้าวโพด งามคัก งามคักเลยค่ะ หญ้าเต็มพอเลาะ เบิ่งหญ้ามันท่วมพอเลาะนี่ หญ้าท่วมพอเลาะอยู่ เบิ่ง นี่ตัว งามเป็นตางาม โอ้ยเฮาก็เป็นตางามคือกัน เป็นตางามพี่น้องเอ้ย ท่อก็หลุดดีดีดี ท่อก็ได้ เปิดแม่นซะบักหลายเลยน้ำ เป็นยี่สามยี่สิบสามสิบแถวเลย แล้วมันปันนี่ละ มันอยากเปียกยากหลาย เออ เปียกยากหลายเอาแม่มันปันนี่นะพี่น้อง เบิ่งอันนี้มันจะเปียกหอดใส่ เบิ่งกัน มันลงไปต่ำปานใด สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ จังจะเคยเมื่อคือ ออกไปกระซิบ มันละเมอ พาพี่น้อง มันขึ้นน้ำปลายอ้อยน้ำก็บ่ไหล ขึ้นน้ำปลายอ้อยน้ำบ่ไหล แม่ง จังใดบัดเนี่ย ขึ้นทั้งปลายอ้อย ขึ้นทั้งปลายอ้อย น้ำก็บ่ไหล ขึ้นปลายอ้อย ขึ้นปลายอ้อยน้ำมันบ่ไหล เบิ่งติล่ะ อ้อยมันขึ้นน้ำข้างปลายอ้อยแล้วมันบ่ไหล